เรื่องเธอน่ะรู้มารู้มารู้มา I ให้เธอรู้มาบอกสิไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหม ถ้าตกหลุมรักเธอแล้ว Never have a rumor. Hey, what's up? Keep that becoming new. I know you know keep dancing all night long.
วันที่มีตำแหน่งเยอะที่สุด วันนี้โดนล้อทั้งวันเรื่องตำแหน่ง <laughs> นึกภาพตัวเองตอนงานเยอะกว่านี้ออกหรือยัง <laughs> ทำใจไม่ได้ คือมันจะต้องตุ้มแตก วันนี้โดนล้อว่ายศเยอะทั้งวันเลย นี่มีของมาอวดด้วยนะ มีคนถามเยอะมากว่ามันเป็นอะไรบ้างในนี้ ก็คือเป็น GE5 เป็นสัญลักษณ์ของ BNK สัญลักษณ์ของ CGM แล้วก็คามิเซเว่นว้า <laughs> ไม่อยากจะเชื่อเลย คือเอาจริงปะ คือที่บอกว่าแฟนคลับคือสัมผัสได้ว่าเราอยากได้อะไร คือเป็นเรื่องจริง เราแบบยังคิดอยู่เลยว่าแบบโอ้ยน่าเสียดายเนาะแบบครั้งนี้ครั้งสุดท้ายแล้วอยู่ไม่ถึงคามิเซเว่นอะไรอย่างงี้ เพราะว่าเราตั้งใจว่าเราติดเซมก็เป็นบุญแล้ว แต่ว่าเราได้เป็นพลตำรวจเอกนะคะตอนนี้ <laughs> เราเพิ่งจะมียศไปครั้งแรก แล้วก็ชุด GE เรา meeting เป็นสีทองแล้ว ดีใจมาก คืออยาก meeting สีทองมานานมากๆ แล้วก็ได้ผ้าคลุมกับสิ่งนี้ด้วย มันจะต้องเรียกว่าอะไร คืออึ้งมาก คือระหว่างที่รอประกาศผล คือหันไปถามแฟนคลับตลอดเวลาว่าจริงเหรอ เอาจริงเหรอ <laughs> เลยเหรอ <laughs> ถามตลอดเวลา คือเอาจริงปะ มันไม่มีชื่อหนูนานจนหนูแบบว่า หรือไม่ติดเลย <laughs> สักอันดับเดียว <laughs> นั่นแหละ ก็ไม่คิดว่ามันจะแบบมาสูงขนาดนี้ แล้วแบบสิ่งแรกที่คิดก็คือแกล้งปะ <laughs> เพราะว่า <laughs> บอกว่าไม่เอา <laughs> เออ อะไรใหม่ๆ แกล้งปะ ใช่ เหมือนแบบว่าไม่อยากทำเหรอ เอาไปซะ อย่างงี้ <laughs> ทำงานให้ตายไปเลย <laughs> ก็ไม่คิดเหมือนกัน โอ้ คือเราก็คิดแค่ว่าถึงเซมเราก็ดีใจแล้ว แต่คือลุ้นมากแบบว่าซองสุดท้ายของ Undergirl อะ ก็คือลุ้นมากแบบว่าไม่เอานะ ไม่เอาซองนี้ <laughs> แบบพอแล้ว <laughs> นั่นแหละ แล้วก็แบบเหมือนพอแบบพ้น Under ไปได้ก็แบบโอ้ยดีใจแบบเท่าไหร่ก็ได้แล้วอะไรเงี้ย แล้วแบบพอมันขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็ยังไม่มีเราก็เลยเริ่มหันไปถามแฟนคลับว่าเอาจริงเหรอ <laughs> ก็เลยเป็นคำว่าแกล้งปะเนี่ย เป็นคำแรก <laughs> ต่อมาใช่ <laughs> น้องเปฟอนนิวนิกกี้ว่ายังไงบ้าง คือเรียกได้ว่าลายคาร่าก็คือแตกเมาฉ่ำแบบเอาแล้วพี่ป๊อปต้องควบ3วง นี่ไงคนที่ฝันถึงอึ <laughs> สร้างเรื่องปะแม่สร้างเรื่องมากไม่คือหนูอะคือหนูเขียนไว้จริงๆว่าหนูจะพูดอะไรแต่ว่าหนูไม่สามารถเอามันมาเรียงกันได้หนูก็เลยขึ้นไปบนนั้นเลยขึ้นไปพูดบนนั้นตอนนั้นเลย <laughs> อยากฟังเรื่องความฝันแม่แฟนคลับอยากฟังเรื่องความฝันแม่มาเล่าเวอร์ชันเต็มเร็ว
ก็คือฝันว่าแต่ว่าฝันสองครั้งแต่เดือนนี้แหละฝัน
ฝันสองครั้ง เหมือนเดิม
เหมือนเดิมคือหนูเล็กๆอ่ะประมาณ4-5
นี่
ขวบอ่ะก็อาบน้ำอยู่ในอ่างอาบน้ำที่บ้านอะอาบก็เล่นน้ำอยู่อยู่ไม่อยู่ก็อื้อออกมา
<laughs>
แต่วันก่อนจะบินอ่ะคือวันเมื่อคืนวันพฤหัสอะอันนี้คือแบบอื้อก้อนใหญ่มาก ใหญ่กว่า
อ๋อคือรอบแรกมันไม่ใหญ่เท่าไหร่
ไม่
แล้วอันนั้นเป็นทองยัง
ไม่ไม่
<laughs> อ๋อตอนแรกยังไม่เป็นทองมันมี story ทุกคน
ใช่
ตอนแรกยังไม่เป็นทอง
ยังไม่เป็นทองแต่ว่า
ตอนนั้นยังไม่ปิดโหวตไงแม่พอปิดโหวตปุ๊บมันก็เป็นทองเลย
คือแบบว่าคนโบราณโบราณเขาก็บอกว่าถ้าฝันได้จับอื้ออะไรอย่างเงี้ยมันจะโชคดี
อืม อ๋อแล้วแม่ได้จับหรือเปล่า
แล้ว ก็ใครจะเอาไปทิ้งล่ะจ๊ะ แหมถามได้ จะเป็นใครเอาไปทิ้งล่ะ
ฝันจริงซะด้วยฝันแบบเลียวอะแบบถึงขั้นจับเอาไปทิ้งเลยเหรอ
ใช่แล้วคือแบบแต่ว่าเมื่อคืนมันพฤหัสนะคือแบบคนอะไรอยู่ดีๆก็แบบเล่นเล่นน้ำอยู่แล้วก็แบบโป้งออกมา แบบออกมาแล้วแบบว่าแล้วก็ยังหัวเราะแฮ่ๆเฉยแล้วแม่ก็บอกว่าหนูทำไมหนูเออเอ้าทำไมมันเป็นทองแบบงงมาก
เป็นทองแบบทองเลยเหรอ
แล้วมันก้อนแบบมันคือมันเป็นเหมือนไข่มันไม่ได้แบบเหมือนเป็นก้อนอือนะมันเป็น
นี่ ออกไข่แล้วล่าสุด
เหมือนไข่แล้วมันใหญ่อย่างนั้นเลยเหมือนลูกแตงโมอะไรอย่างเงี้ยคือมันใหญ่ใหญ่กว่าหัวหนูเองอีกอ่ะเออแม่ก็เลยเล่าแต่ว่าไอ้ครั้งแรกที่ฝันอะไม่ได้เล่าให้ฟังกำลังร้องไห้น้ำตาไหลอยู่เพราะคุณแม่คุณแม่เอ้ยต้องขอบคุณอะไรแม่เลยคุณแม่ฝันพอบอกคุณแม่ฝันเท่านั้นแหละแม่แบบโอ๊ย น้ำตาไหลกลับเข้าไปคืน
ทำไมแม่ไม่ตะโกนว่าอย่าพูด
ไม่แล้วแม่แบบโอ๊ยปิดหน้าอย่างเงี้ยแม่บอกโอ๊ย
อาย
ใช่แล้วแบบน้ำตาไหลกลับเข้าไปในเบ้าตาเหมือนเดิม
ใช่แฟนคลับก็บอกเหมือนกันว่ากำลังซึ้งร้องไห้น้ำตาไหล
เออก็ทุกคนขำหมดอ่ะบอกว่า
เลิกเลย ใช่ไงเพราะว่าต้องเอาเรื่องนี้มาปิดเขาเรียกว่าเป็นหลักการของการเล่าเรื่องตอนนี้แต่ว่าทุกคนจำแค่อือทองคำตอนนี้ทุกคนไม่จำอะไรของหนูเลยแล้วคือพี่จอบบอกว่าแบบชอบมากพี่ชอบ speech ของเรามากมันดีที่เรา appreciate กับทุกอย่างที่เรานู่นนี่นั่นแต่ทุกคนจำอือทองคำ <laughs> น้องวีก็บอกว่าชอบคือดีใจมากที่แบบเป็นครั้งแรกที่พูดรู้เรื่องแล้วก็ <laughs> มีหลายๆคนชอบเต้นแมงมุมพิษเป็นยังไงคือมันมีคิวซ้อมอยู่3วันใช่ปะหนูทำงานอย่างอื่นไปแล้ว2วันมีคิวซ้อม1ครั้งหนูเล่าให้ฟังว่าวันที่เกิดแผ่นดินไหวหนูซ้อมแมงมุมพิษอยู่บนเวทีด้วยซ้ำคือมันเป็นช่วงที่แบบจะต้องเดินขึ้นบันไดแล้วหนูรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันโยกโยกหนูก็หันไปหาแล้วเอิญก็บอกว่าเวทีมันโยกโยกปะคือตอนแรกมันโยกไม่แรงสมมติหนูก็เดินเดินขึ้นไปเริ่มแบบเริ่มเต้นก็เอ๊ะมันโยกเยอะแปลกๆหรือว่าหนูก็ไปโทษรองเท้าตัวเองก็แบบรองเท้าไม่ดีมั้งอะไรอย่างงี้สักพักเริ่มโยกเยอะเวทีเริ่มโยกเยอะหนูก็เอ๊ะหรือว่าเราเต้นแรง หรือว่าเราจะเต้นแรงเกินไปหรือยังไงเพราะว่าแบบเพิ่งประชุมไปว่าแบบเวทีมันไขขึ้นลงได้มันอาจจะแบบเฮ้ยแต่ก็รู้สึกว่ารู้สึก concern แหละเพราะว่าหรือมันไม่แน่นหรือเปล่าเวทีมันไม่แน่นหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ก็แบบกลัวกลัวเสร็จปุ๊บสักพักไอ้ไฟข้างบนโยกไฟข้างบนโยกก็เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น <laughs> อันนี้แบบแต่ก็ยังไม่นึกไปถึงแผ่นดินไหวอะตอนแรกก็คิดว่ามันอาจจะสั่นปกติ <laughs> แล้วมีแบบหนึ่งที่เอ๊ะหรือมันสั่นปกติอะไรเงี้ยแล้วเสร็จปุ๊บพอไฟโยกปุ๊บเริ่มไม่ใช่พอไฟดับปุ๊บแผ่นดินไหวชัวร์ <laughs> แผ่นดินไหวชัวร์ <laughs> อะไรแล้วแบบแล้วทีนี้มันแบบหาทางลงไม่ได้เพราะว่ามันอยู่กลางเวทีแล้วมันจะแบบว่ามันทรงตัวไม่ได้อะแบบจะเดินไปบันไดข้างๆอะไรเงี้ยก็ไม่ได้แล้วแบบน้องคนอื่นเขาขายาวกันไงเขาก็โดดลงหน้าเวทีกันไปหมดแล้วแล้วเหลือหนูกับเอิญสองคนบนเวทีแล้วก็ทำยังไงดีทำยังไงดีจนกระทั่งพี่ stage วิ่งขึ้นมารับแบบ พี่เขาเหมือนเป็นฮีโร่วินาทีนั้นคือรู้สึกนับถือใจของแบบพี่ๆแบบกู้ภัยทุกคนมากๆที่แบบว่าไป rescue ทุกคนเพราะว่าวินาทีที่แบบเจอคนมาช่วยมันแบบอุ่นใจจริงๆแม้ว่าพี่เขาก็อาจจะไม่รู้เหมือนกันว่าจะลงกันยังไงใช่แต่คือกลัวมากอ๋อเพราะว่าตอนแรกแบบอยู่หลังเวทีใช่ปะแล้วมันตรงกับไฟที่มันโยกอยู่ก็เลยแบบนึกว่าแบบหรือไฟมันไม่ดีอะไรเงี้ยก็เลยแบบไปหน้าเวทีเพื่อหลบไฟสรุปพอไปหน้าเวทีลงไม่ได้แล้วหนูก็วางโทรศัพท์ไว้ตรงขาวๆทุกคนจะเห็นขาวๆหลังเวที2อันที่มันโค้งอย่างงี้ใช่ปะหนูวางไว้ตรงนั้นแล้วหนูก็ถือไมค์
ได้ไหมลง
ได้ไมค์อันเดียวแล้วหนูก็วิ่งลงมา
ลง
<laughs> 6 ชั้น หนูวิ่งลงมา6ชั้นพร้อมไมค์
เป็นศิลปินจริง
ถูกแล้วพร้อมไอ้นี่ด้วยเสื้อ <laughs> เขียนว่า Popper เสื้อเขียนว่า Popper และไมค์1อันวิ่งลงมาป๊อปไปป๊อปไปออกข้างล่างแล้วก็รอนู่นนี่นั่นเพราะว่าเขาก็บอกว่าแบบเอ้ยอาจจะมี after shock อะไรอย่างนี้เราก็แบบรอไม่กล้าเข้าอาคารใช่ไหมจนกระทั่งแบบตอนเย็นๆประมาณ 4-5 โมงหนูถึงได้ขึ้นไปเอาโทรศัพท์พร้อมกับของขนของลงมาให้น้องๆเพราะว่าเราได้ปล่อยน้องๆกลับไปหมดแล้วนั่นแหละแล้วทีนี้ก็เลยถึงได้เพิ่งรายงานตัวกับทุกคนว่าปลอดภัยดีแล้วคือกับแม่ก็คือต้องแบบยืมโทรศัพท์พี่ AR PSA มาแบบส่ง SMS หาแม่เพราะว่าโทรไม่ได้เหมือนสัญญาณโทรศัพท์ก็ไม่ดีอ๋อแล้วก็แม่อยู่บนเครื่องด้วยตอนนั้นจบงานลูกโยมาอ้อนหนักไหมคือทั้งวันเอางี้ดีกว่า <laughs> แต่ดีใจมากๆที่น้องโยได้ไปญี่ปุ่นด้วยกันเพราะว่าคิดอยู่แบบคุยกันอยู่ว่าแบบพยายามแบบต่างคนต่างไล่อีกคนหนึ่งไปญี่ปุ่น <laughs> แบบว่าเดี๋ยวแม่ก็ได้ไปอีกนี่แล้วก็เดี๋ยวโยก็จะทิ้งพี่ไปไล่กันอยู่สองคน
ไม่ไปก่อน
<laughs> สุดท้ายได้ไปด้วยกันคือน้องโยแบบว่าจองและแบบ เราจะเป็นรูเมทกันนะแม่รู้สึกไงที่มีหลานงอกเยอะมากคือหนูกับแม่ก็คือเหมือนกันคือไปอยู่ที่ไหนก็เป็นแม่เขาไปหมดหนูว่าเราน่าจะมีความเป็นแม่สูงมาก <laughs> แต่หนูอาจจะได้มาจากแม่เพราะว่าแม่แบบมีความเป็นแม่สูงมากจริงแม่แบบแม่ที่ดูแลและเป็นตัวแม่ เฮ้ยวันนี้ลูกโยชมแม่ไปหาโยแล้วแม่บอกว่าเฮ้ยแม่พี่ป๊อปสาวอะสวยนี่แล้วแม่บอกว่า
หน้าสดกว่าปลาในกระชัง
<laughs> แม่บอกว่าหน้าสดเอาเมื่อเช้าคุณไม่ได้แต่งหน้าครับ
ไปแบบนี้เลย
อ้าวเหรอ
เมื่อเย็นเจอกันเมื่อกี้แบบนี้ไม่ได้แต่งไม่ได้ทำอะไร
แล้วคุณเอาอายแชโดว์มาโชว์ผม
เอามาถาม
<laughs> ไม่ได้แต่ง
เอามาถามว่าเมื่อกี้
ไม่เหนื่อยเหรอสามวงเลย คือถ้าจัดการได้ก็ไม่เหนื่อย แต่ถ้าจัดการไม่ได้เมื่อไหร่ ก็จะเหนื่อยใจก่อนเป็นอันดับแรก สุดท้ายทุกอย่างมันก็จะลงตัว แต่ว่าเราอ่ะจะเป็นพวกแบบชอบกังวลไปก่อน ถ้าแบบเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ย อันนี้ก็ติดกับอันนี้แล้วอันนี้ก็ติดกับอันนี้ คือถ้าเราจัดการไม่ได้ปุ๊บเราจะแบบสติแตกทันที เราจะแบบว่าไม่ถึงขั้นสติแตก เราจะนอย เราจะแบบว่าอันนี้ เราก็จะกังวลว่าจะทำได้ไม่ดี เป็นสาเหตุของอาการดิฉัน
แพนิค
<laughs> ที่เกิดขึ้นเมื่อปลายปีที่แล้ว
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application.